สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชา Physics 2 ทุกคนครับมาดูตัวอย่างที่ หกจุดแปด นะครับ บอกเลนส์นูนมีความยาวโฟกัส สิบ เซนติเมตรทำให้เกิดภาพของวัตถุซึ่งวางอยู่ห่างจากเลนส์ที่ระยะ กอไก่ สามสิบ ขอไข่ สิบ คอควาย ห้า นะครับจงเขียนรูปแสดงเส้นแสงแล้วก็ ตำแหน่งภาพแล้วก็ลักษณะของภาพนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเพราะไม่ยากเกินไปแต่ว่าก็ทดสอบความเข้าใจได้อย่างดี นะครับ แล้วก็วาดเลนส์ขึ้นมาอันหนึ่งครับ เป็นเลนส์นูนนะครับ จากนั้นเราก็วาดเส้นแกนมุกสำคัญขึ้นมา เห็นครับ แล้วก็เขาบอกว่าจุดโฟกัสเนี่ยมีค่าประมาณสักสิบ อาจารย์ให้โฟกัสอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ค่าประมาณสักสิบ จุดโฟกัสมี F อยู่ตรงนี้นะครับ F เนี่ยเท่ากับสิบเซน จากนั้นก็บอกกอไก่ จงวาดแล้วก็หาตำแหน่งออกมานะครับ อาจารย์วาดก่อนก็แล้วกันนะครับ อันนี้อยู่ที่สามสิบอันนี้สิบก็ยี่สิบอันนี้สามสิบเพราะฉะนั้น ตำแหน่งภาพน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ลากรังสีแสงไปนะครับ เส้นแรกให้ลากแสงขนานไปกึ่งกลางเลน นะครับ เรารู้แล้วว่าทำไมต้องกึ่งกลางเลนเพราะเราพิสูจน์มาแล้วว่าหักเหสองครั้งเนี่ยมันจะลงตรงนี้พอดีเลย ผ่านโฟกัสไปเลยนะครับ เส้นที่สอง ลากผ่านกลางเลนไปตัดกันตรงไหน ตรงนั้นเกิดภาพนะครับจุดที่เกิดภาพคือจุดที่ตัดกันเพราะตรงนี้นั่นเองนะครับที่เกิดภาพ รังสีตัดกันจริงเรียกว่าภาพจริงนะครับ ภาพจริง หัวกลับเรียกหัวกลับ หัวกลับ นะครับกลับจากวัตถุวัตถุตั้งอันนี้คว่ำลง แล้วก็ขนาดเล็กกว่าวัตถุ นะครับตอบแล้วนะครับเหลือแค่ตำแหน่งภาพนะครับ เราก็ใช้สูตรหนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน o บวกหนึ่งส่วน i นะครับ จากสูตรนี้เราต้องการหา i ใช่ไหมระยะภาพเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นหนึ่งส่วน i เท่ากับหนึ่งส่วน f ลบหนึ่งส่วน o ทำส่วนให้เท่ากันก็จะเป็น o ลบ f ส่วน f o นะครับหนึ่งส่วน i ดังนั้น จากก้อนนี้ทำต่อนะครับ i ก็กลับขึ้นไปก็จะได้ f o ส่วน o ลบ f นั่นเองนะครับก็แทนค่าออกมา ดังนั้น I กอไก่ก็จะเท่ากับ F คือสิบ คูณ O คือสามสิบใช่ไหมครับ หารด้วย O คือสามสิบ F คือสิบเพราะฉะนั้นก็ สาม หนึ่งเป็นสาม สามร้อยหารด้วย ยี่สิบใช่ไหมครับ ก็เป็นตัดไป อาจารย์ก็จะได้สิบห้า นั่นเองนะครับสิบห้าเซนติเมตร ภาพก็จะห่างออกมาสิบห้าเซนติเมตรนี่ก็ตอบ นะครับ ต่อไปขอไข่ อาจารย์ใช้สีเขียวก็แล้วกันนะครับ ขอไข่อยู่ที่สิบ ก็แสดงว่าอยู่ที่จุดโฟกัสพอดี ใช่ไหมครับ โฟกัสพอดี ภาพก็จะ ได้นี้ นะครับเพื่อไม่ให้ทับกันอาจารย์เอาวัตถุที่มันเตี้ยลงหน่อยหนึ่งนะครับ แสงมาเลยครับ เส้นแรกแสงเส้นแรกเป็นแสงขนาน จริงๆแสงมันก็เดินทางออกทุกทิศทางที่อาจารย์บอกแต่ว่า เราพิสูจน์มาแล้วว่าลากสองเส้นพอรู้เลยนะครับ ลงโฟกัสนะครับ ลงโฟกัส เส้นสีเขียว อีกเส้นหนึ่งลากผ่าน จุดกึ่งกลางเลนส์ จะเห็นว่ามันขนานกันนะครับนิสิตครับ มันขนานกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เกิดภาพนะครับ นิสิตลองพิสูจน์จากสมการนี้ก็จะรู้เช่นกันนะครับเพราะว่า O ลบ F เนี่ยคือสิบลบสิบมันก็เป็นศูนย์ก็ infinite I อยู่ที่ตำแหน่ง infinite นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นขอไข่นะครับ ไม่เกิดภาพ นะครับ คอควาย เขาบอกว่าอยู่ที่ระดับห้าเซนติเมตร อาจารย์ขอใช้สีฟ้าก็แล้วกันนะครับ ห้าเซนติเมตรก็อยู่ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ แสงสีฟ้ามาเลยครับเส้นขนานเส้นแรก ตรงกลางเลนส์แล้วก็ตัดลงโฟกัสนะครับ นี่ อีกเส้นหนึ่งตัดกึ่งกลางเลนส์นะครับกลางเลนส์ ปรากฏว่า แสงรังสีจริงเนี่ยไม่ไม่ตัดไม่ชนกันแต่ว่าแนวของมันนะครับ แนวของรังสีซึ่งอาจารย์ก็ใช้เส้นปรับ นะครับ แนวของรังสีเนี่ยไปตัดกันอยู่หลัง ด้านหลังนี่ จริงๆจะบอกว่าด้านหน้าก็ได้นะเขาเรียกด้านหน้าด้านหลัง นะครับ แนวของรังสีปรากฏว่ามาตัดกัน จุดที่แสงตัดกัน ก็คือจุดที่เกิดภาพนั่นเอง เป็นคาถาใช่ไหม แนว ของรังสีแสง ตัดกัน เกิดภาพ โอเคไหมครับ แนวของรังสีแสงตัดกันเกิดภาพเพื่อนภาพเกิดอย่างนี้ครับ จุดที่ ภาพเกิด จุดที่ตัดกัน ก็ได้ภาพ เสมือนเพราะว่ารังสีไม่ตัดกันจริงนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ได้ ภาพเสมือน หัวตั้ง ขนาดใหญ่กว่าวัตถุโอเคไหมครับ ภาพเสมือนหัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุเพราะหาตำแหน่ง เราก็จะได้ I เท่ากับ F คือ สิบ นะครับ O คือห้า นะครับ หารด้วย O คือห้าลบสิบ ก็เท่ากับห้าสิบ หารด้วย ห้าลบลบห้า ก็เท่ากับลบสิบนั่นเองนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ควรจะทับพอดีแต่ว่าอาจารย์วาดแบบใช้นี่แนวไงแต่เราคำนวณดูเราก็จะรู้ว่า เส้น เนี้ยเท่ากับลบสิบเซนติเมตรตอบครับ ก็ตรงไปตรงมาอย่างน้อยที่สุดนิสิตต้องทำข้อนี้ได้ด้วยตัวเองนะครับ เน้นย้ำนะครับ การเรียนเรื่องเลนส์ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยจะต้องทำข้ออย่างเงี้ยได้ นะครับถามตรงไปตรงมานะครับสวัสดีครับ